แม่ดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า ของอะไร นี่ไงเฉาก๊วยอยู่นี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้
ขึ้นรถ จีนเอาหางขึ้นเลย
อันนี้เอาไปใส่รถ
ไหน
อันนี้มันชิ้นใหญ่ไม่อร่อยนี่ชิ้นเล็กๆอร่อยลูกเดี๋ยวไปใส่น้ำเชื่อมนะไปเอาไปใส่น้ำหวาน อ่ะเอาใส่ ค่อยๆวางนะ
มีแต่เส้น หมี่
เอาไส้กรอก อ่ะเห็นดิไปเอาไส้กรอก
ครับ
ครับ ว่าไงลูก นี่ไง แกะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ให้ไก่นกหวานให้ไก่ แม่ให้นกหวานให้ไก่นกหวานหวาน
เดี๋ยว
ดีมาก อันเดียวพอลูก
นี่คะป๋าอยู่นี่ไง
ใช่เหรอ อันนี้เหรอ แกะไม่ได้นะต้องจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ตังกินนี่เหรอ กินนี่ใช่ไหม ตังกินนี่ใช่ไหม กัปตัน เอานี่ใช่ไหม อันนี้ใช่เลยใช่ไหม